สนับสนุนโดย Scott Collagen E เครื่องดื่มคอลลาเจนอีกระดับของการดูแล สีกัปตัน การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ต่อไปไม่รู้จบ สิงห์คอร์ปอเรชั่น วุฒิศักดิ์คลินิกเพราะความสวยรอไม่ได้ KC Property บ้านดีๆได้ง่ายๆ Corolla Altis 2.0 ใหม่ ในการจัดการประกวด Miss Thailand World 2009 นับเป็นโอกาสที่พิเศษสำหรับบรรดาสาวงามที่มีความเพียบพร้อมทั้งรูปร่าง หน้าตาและการศึกษา เพราะนอกจากจะมีโอกาสได้ก้าวไปยืนในตำแหน่งที่ทรงเกียรติแล้ว ยังมีโอกาสที่จะได้รับรางวัลที่มีมูลค่าสูงกว่า 5 ล้านบาท และได้สวมมงกุฎเพชรอันทรงเกียรติที่ทำขึ้นพิเศษในวาระครบรอบ 25 ปี Miss Thailand World การรับสมัครจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 31 สิงหาคม ถึงวันที่ 6 กันยายนที่อาคารมาลีนนท์ บรรยากาศการรับสมัครเป็นไปอย่างครึกครื้น มีสาวงามให้ความสนใจมาร่วมการประกวดบนเวทีนี้อย่างคับคั่ง และเมื่อถึงวันสุดท้ายของการรับสมัคร ทางกองประกวดก็ได้จำนวนผู้ที่มาสมัครทั้งสิ้น 250 คน ในการคัดเลือกรอบแรกนั้น ทางกรรมการจะคัดเลือกจากรูปถ่ายและคุณสมบัติของผู้เข้าประกวดจากใบสมัคร จากนั้นทางกองประกวดก็จะเรียกผู้สมัครที่มีคุณสมบัติครบถ้วนมาทำการตรวจร่างกาย วัดสัดส่วนและสัมภาษณ์อีกครั้ง เพื่อให้กรรมการได้นำไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจ และการคัดเลือกในรอบสุดท้ายก็มีขึ้นในวันที่ 14 กันยายนที่อาคารมาลีนนท์ โดยมีคณะกรรมการอันทรงคุณวุฒิทางด้านต่างๆมาร่วมตัดสิน รวมถึงสื่อมวลชนก็ให้ความสนใจในการคัดเลือกรอบสุดท้ายนี้เป็นอย่างมาก การคัดเลือกจะเริ่มจากการแนะนำตัวของผู้สมัคร รวมถึงพูดคุยในเรื่องความรู้ความสามารถต่างๆ จาก 250 ท่านจะถูกคัดให้เหลือเพียง 75 ท่าน จาก 75 ท่านจะถูกคัดให้เหลือ 50 ท่าน และจาก 50 ท่าน กรรมการจะทำการคัดเลือกรอบสุดท้าย เพื่อเฟ้นหาสาวงามที่มีคุณสมบัติเพียง 25 ท่านเท่านั้น หนึ่งใน 25 ท่านนี้จะมีเพียงหนึ่งเดียวที่ได้สวมมงกุฎพร้อมทั้งรับตำแหน่ง Miss Thailand World 2009 งามอย่างมีคุณค่าเพื่อการศึกษาของเด็กไทย
ต้องปรบมือให้กับทุกๆสาวงาม 200 กว่าคน
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เหลือ25คน
ชายที่ตกรอบไปเนี่ยหลายคนก็รู้สึกเสียดาย
ค่ะ
ใช่ค่ะเสียดายมากๆใช่เพราะทุกคนเนี่ยเต็มที่เต็มพร้อมแล้วก็หน้าผมสวยมากแล้วก็พกพาความมั่นใจมาเพียบพร้อมเลยอะค่ะ
เสียดายไหมอยู่วันนั้นอยู่บนเวทีด้วย ครับ แต่บางคนอาจจะมาตกรอบเพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะอะไรคะ
ตอบคำถามแล้วตกใจครับ
อ๋ออาจจะประหม่าอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ นั่นคือภาพบรรยากาศนะครับจนกว่าเราได้25สาวงามนะครับที่เห็นบรรยากาศจริงๆอยากจะให้รุ่นพี่ลองบอกเคล็ดลับสักนิดหนึ่งว่า
ค่ะ
จุดสำคัญที่สุดในการประกวดนอกจากความสวยแล้วเนี่ยน้องมิมว่าอะไรน่าสำคัญ
มิมคิดว่าในปีของมิมนะคะคือมิมก็คิดว่าการที่เราจะมีไหวพริบในการตอบคำถาม
ครับ ครับ
แล้วก็ในการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะคือความสามารถของทุกคนแล้วก็ความมั่นใจในระดับหนึ่งของทุกคนเนี่ยมิมว่ามีแล้วแหละแต่ว่าเพิ่มประสบการณ์ในการตอบคำถามเข้าไปจะได้มั่นใจในการตอบแล้วก็จะได้แบบฉะฉาน
ครับ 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 ฉะฉาน
เฉือนใจกรรมการแบบนั้นเลยใช่
เฉือนใจกรรมการแต่จริงๆนะครับนาทีเป็นนาทีตายเนี่ยมันอยู่ที่สติปัญญาและก็สมาธิ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ที่มิมบอกนะครับแล้วก็ผ่านมา 25 ปีนะฮะเราก็ยังคงใช้คอนเซ็ปต์แบบนี้ปีนี้เราใช้อะไรนะโครงการของเราที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา
ใช่ค่ะก็เรียกได้ว่างามอย่างมีคุณค่าเพื่อการศึกษาของเด็กไทยนั่นเองค่ะพี่ณวัฒน์เพราะว่าเป็นปีที่ครบรอบ
ใช่ครับ
25 ปีอย่างที่บอกไป
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นนะกิจกรรมของน้องๆ 25 คนสุดท้ายบนเวที Miss Thailand World ปีนี้ก็เลยเริ่มต้นจากการที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา
ค่ะ
เดินทางไปจังหวัดอะไรครับ
ไปจังหวัดเชียงใหม่ค่ะแล้วก็ลำปางด้วย
ใช่นะครับขึ้นเหนือไปนะไปทำบุญไปทำกุศลไปไหว้พระรวมถึงจะไปช่วยน้องๆเกี่ยวข้องกับการศึกษาทั้งหมดนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับทั้ง
ค่ะ
25 คนนั้นอาจจะต้องมีประสบการณ์ที่แปลกนะครับประทับใจเศร้าใจเห็นแล้วรู้สึกหดหู่บ้างนะครับเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าสภาพสังคมของเราเนี่ยบางที แต่ละที่อาจจะมีความสะดวกสบายไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะลำบาก
ใช่ค่ะ
ผมก็เลยตัดสินใจเรียบร้อย ส่งน้องส้มกับน้องมิมตามประกบติดกอง MISS THAILAND WORLD 25 คนสุดท้ายดีไหมครับ
ยินดีค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
ยินดีค่ะ
สองสาวพร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
นะกิจกรรมแบบนี้นะครับต้องใช้ผู้หญิงครับ เข้าไปซอกซอนซอกแซกนะ
งัดแงะเอาความลับแล้วก็สืบเสาะให้แบบติดตัวของนางงามเลยนะคะ
ใช่ครับทุกฝีก้าวเลยนะครับกลางวันก็ไม่ต้องนอนนะกลางคืนก็ไม่ต้องนอน
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ
รับภาระไปหนักขนาดนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงหน้าเลยครับ
พี่เลี้ยง ค่ะสำหรับ Miss Thailand World นะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ครบรอบ 25 ปีนะคะ ส้มก็ขออวยพรให้เวทีแห่งนี้นะคะ เป็นเวทีที่อยู่ยาวนานเฟ้นหาสาวงามที่มีคุณภาพแบบนี้ตลอดไปค่ะ